หากเราพูดถึงชุมชนขนาดเล็กที่เป็นเหมือนเกาะ ล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา ชุมชนที่มีคนไทยเชื้อสายมอญอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ยังคงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเอาไว้ภายในชุมชน และที่นี่คือเกาะเกร็ด One Day trip ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับช่องของก้าวร้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสนามเหนือนะ เรากำลังจะเดินทางไปที่
เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดนะครับ ก็ตอนนี้ตรงจุดนี้นะครับ จะมีที่จอดรถนะครับ ให้เราเดินทางไปฝั่งเกาะเกร็ดได้นะครับ ก็คือเราต้องนั่งเรือข้ามฟากไป
อืม
เนาะ ค่าเรือเนี่ยน่าจะประมาณสามบาท เดี๋ยวเราไปลองดูกัน
ถูกมาก
<laughs>
ไปกัน
ค่อยๆไป สบาย
บ่ายสามโมงนะคะเรามีเรือพายเที่ยวรอบเกาะนะคะ เอาเป็นรอบสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฝั่งเกาะเกร็ดแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
อยู่ที่ท่าเรือวัดปรมัยนะครับ
อ่าปรมายิกาวาส
อืม ไปเราเดินหาที่เที่ยวกันเลยดีกว่า
อืม
และด้านหลังของผมนี่นะครับ จะมีจุดเช่าจักรยานด้วยนะ คนละประมาณ สี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราขอคิดดูก่อน
<laughs>
ว่าเราจะทันปั่นจักรยานไหม หรือว่า จะ เดินเล่นพอ นี่นะครับ อยู่ในวัดเลยนะ
ใช่อยู่ทางเข้าแบบเกาะเกร็ดเลยลงเรือปุ๊บก็เจอเลย
อืม โอเค ตรงนี้นะครับ จุดเช่าจักรยาน แต่ว่าเดี๋ยว ขอหาอะไรกินก่อน แล้วก็ตัดสินใจอีกทีว่าเราจะเช่าจักรยานหรือเปล่า โอเค ไป ก็เรากำลังเดินหาดูนะ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ถ้าเราเจอแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะ แต่ระหว่างทางตลอดเนี่ยก็จะมีร้านขายของมาตลอดเลย
อืม อืม
อืม
มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะกับตอนเด็กๆที่มามันเริ่มมีร้านกาแฟชิคๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มากขึ้น
น่ารักดี
อืม โจรมุมตึก
อันนี้ก็ร้านดังนะครับ
อันนี้ก็เป็นที่ฮอตฮิตในแบบออนไลน์เหมือนกัน
<laughs> ไหนๆก็เดินผ่านแล้ว ซะเลยไหม
ได้
ไป เข้าเลย ตอนนี้น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำบ๊วยนะ
อันนี้เป็นชาเขียว
อืม ก็มัน เหมาะที่สุดแหละสำหรับช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะ
อืม
น้ำหวานน้ำโซดาต่างๆนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้านที่ชื่อว่าโจรมุมตึกนะครับ
อืม
ก็เป็นร้านแรกที่เราเดินเข้ามาที่เกาะเกร็ดแล้วเราก็เจอเลย ในร้านของพี่เขานะครับ มันก็จะมีเป็นพวกแบบของสะสมเก่าๆโชว์อยู่ในร้านด้วยเนาะ
อืม
เออ น่ารักดี ใครมาก็มาถ่ายรูปเล่นกับพวกของสะสมได้เลยนะครับ
ร้านน้ำเขาราคาไม่แพงเลยเนาะแก้วละแบบห้าหกสิบแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่เออ ดีมาก อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวเรา จะไปที่อื่นกันต่อ
ได้ไปเดินต่อว่า
คาเฟ่ร้านโจรมุมตึกนะครับ ก็เมื่อกี้ได้เรื่องจากพี่เจ้าของร้านมาคือแกก็
อืม
แนะนำเรามาว่าจริงๆอ่ะอยู่ที่นี่มันควรปั่นจักรยานแหละ แต่ว่าประเด็นก็คือนี่เลยฮะ
ฉันปั่นจักรยานไม่เป็นจ้า
โอเค แล้วทีเนี้ยคือส่วนใหญ่แล้วนะ คือเขาจะปั่นคันละหนึ่งคน เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ เดินไปเรื่อยๆก่อนละกัน ก็นะครับ หลังจากที่เราเดินอยู่นานมากนะครับ แล้วก็พี่เขาบอกเราว่าฝั่งเนี้ยหลายๆร้านมันปิดเยอะนะครับ ก็เป็นตามที่เขาว่าจริงๆ คือใครที่จะมาเกาะเกร็ดนะ คือเช็ควันดีๆนะครับ แล้วก็เช็คร้านดีๆว่าร้านไหนเขาเปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างเนาะ ร้านที่เนี่ยนะครับเขาจะชอบปิดวันจันทร์เนาะ ใครที่จะมาก็ลองเช็คดูดีๆ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราอาจจะต้องเดินย้อนกลับไปที่ทางวัดก่อนนะ เพื่อไปเดินดูฝั่งตลาด เพราะเขาบอกว่าฝั่งตลาดอาจจะแบบเปิดเยอะกว่านี้ ก็ ไปฮะ เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่เราออกมาจากโซน ท่าเรือแล้วเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนี้เราลองเปลี่ยนมาเลี้ยวขวาบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ เราผ่านตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเจดีย์เอียงเนาะ เดี๋ยวเราเข้า เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่เราไปสักการะเจดีย์เอียงมานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปในตลาด
ชุมชนหมู่บ้านโอ่งอ่าง ไม่น่ากลัว
<laughs>
น้องจะกระโดดไหม
งับไหม <laughs> โอ้ น่ากลัวมาก ก็เป็นไดโนเสาร์นะครับ คุณลุงเขาเอามาแสดงนะครับ น่ารักดี
คือไดโนเสาร์อะเฉยๆแต่เสียงน่ากลัวมาก
<laughs> เสียงดุมาก อืม ไม่ไหวแล้วครับ เมื่อกี้เดินมานะครับ แล้วก็เจอร้านชื่อว่า
ณอิงน้ำ
อืม ร้านชื่อว่าร้านณอิงน้ำครับ ก็มีกับข้าวหลายอย่างเลย
อืม
เดี๋ยวเราแวะกินข้าวอยู่ในร้านณอิงน้ำนะ ผมสั่งเป็นผัดไทยกุ้งสดมา น่ากินมาก แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ขอกินเลยได้ไหม
ได้ที่นี่เขามีบริการผ้าเย็นด้วยนะเราจัดไปแล้วหนึ่ง
ใช่ โอเค ลุย ลุยแหลก ไป ลุย อืม อร่อยมาก จริง อันนี้อร่อยมากจริง หิวหิวหรือเปล่าไม่รู้ แต่อร่อยมากจริง แนะนำเลย ผัดไทยนะครับ
ณอิงน้ำนะคะทุกคนชื่อร้าน
อืม อันนี้อร่อย แบบชอบ เลิฟเวอร์ ลุยลุยลุย
กินเลยอืม
เป็นไง
เป็นแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอะ
อืม
อร่อยถ้าสั่งต้มยำน่าจะอร่อย
อืม
อืม
ลองผัดไทยสิ
ผัดไทยโดนแย่งแล้ว
ใช่ แต่มันอร่อยจริงๆนะผัดไทยที่เนี่ย
แต่เราชอบผัดไทยที่เป็นเส้นแบบเนี้ยเส้นแบนๆน่ะ
เออ
อืม
แบบไม่ต้องปรุงอ่ะ
มันหอมกระทะอ่ะ
เออ อร่อยจริงนะทุกคน
อืม มีแตงกวาดองด้วย
ไปขอตัวรับประทานก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่อื่นต่อ ตอนนี้ก็ <laughs> อิ่มมาก เนาะ ก็ เรากำลังออกมาเดินเล่นตามตลาดนะครับ ก็เหมือนตลาดจะวายอีกด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะว่ามันเริ่มเย็นแล้ว ดูสิ ปิดหมด ทุกร้าน
ใช่ ข้างในที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าร้านชุมชนขายแบบของเล่นมีเครื่องปั้นดินเผาขายของเก่าอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็ที่นี่นะครับ มันจะมีร้านขายน้ำเนาะ ที่มันจะเอาโหล แบบนี้ มาใส่ให้เรากินนะครับ เดี๋ยวไปลองสั่งดูกัน น่ารักดี
เป็นแบบเออเป็น packaging แบบ signature
อืม อ่ะ เอาเลย นี่ โอ่งน่ารักมาก กินอะไรอยู่ น้ำโอ่ง <laughs> คือจริงๆเรามาที่เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีแบบเหมือนเครื่องปั้นดินเผาแบบเนี้ยเยอะเลยเนาะ
อืม
นี่อันนี้เลือกเป็นคิตตี้มานะครับ คือจริงๆอ่ะ เราอยากมาปั้นมากเลย แต่เหมือนแบบเราลองเช็คแล้ว ราคาค่าปั้นอ่ะมันหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการทำพอสมควรเหมือนกัน
อืม
ก็เลยแบบเราซื้อเป็นพวกนี้กลับไปดีกว่าเนาะ แล้วก็กินหมดแล้วก็อาจจะยังใส่ต้นมงต้นไม้ได้อืม
อืม
น่ารักดี ไป
และเราก็เจอกับป้ายนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่ามีอะไร
<laughs>
โรงงานเครื่องปั้นดินเผา
ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปนะครับ ในโรงงานเครื่องปั้นดินเผาของป้า
ตุ่ม
ป้าอะไรนะ
ตุ่ม
ป้าตุ่ม
ตุ่ม
เออ แล้วเขาบอกว่าเชิญชมฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูเนาะ
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงงานเครื่องปั้นดินเผาแล้วนะครับ เออคือ
อืม
พวกเครื่องปั้นดินเผาสมัยก่อนอ่ะ มันก็น่ารักดีนะ
อืม
แล้วก็แบบมีความปาณีตมากเลย
เหมือนเขามีเวิร์กช็อปด้วย
เหรอ
อืมนี่
เราจะมีกิจกรรมสอนปั้นดินนะคะ จะเป็นเด็กเป็นคนโตมาได้เลยนะคะ ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้ามาพอสี่โมงเย็น เสียค่าใช้จ่ายแค่หนึ่งร้อยบาท เสียค่าดินเฉยๆคุณครูสอนฟรี
หนึ่งร้อยบาท
ปั้นเสร็จได้ที่ทำกลับบ้านด้วยเขาให้เอากลับได้นะคะ
ครับ
มาเที่ยวได้ใครไม่ปั้นก็ไม่เป็นไรมาเที่ยวมาชมได้เลย
อ๋อ
ได้เห็นเครื่องปั้นสวยๆเยอะเลยจ้ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
นี่ก็จะมี
ตามสบาย
น้องๆนะครับ กำลังเรียนอยู่ด้วย น่ารักมาก สรุปนะครับ <laughs> อดใจไม่ไหว
อยากลอง
อยากลอง อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวเรารอคุณพี่เขาเตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกัน เอออ่ะลองดู
อืม
เอาละครับ ช่างปั้นกำลังจะโชว์ฝีมือแล้ว
อิช
เปลี่ยนชุดพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะไปปั้นดินกัน และบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นบ่อพักดินเนาะ เขาก็จะเอาดินขึ้นมา แล้วก็มาพักไว้ตรงนี้นะครับ หมายถึงขุดจากตรงนั้นมาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็
ค่อยๆบีบ
มาปั้นต่อที่ตรงนี้ ตอนแรกนะครับ บอกผมว่าไม่อยากปั้นนะฮะ เพราะว่ากลัว เล็บจะเลอะ แล้วดูล่าสุดนะฮะ
ระวังนะคะด้วยนะไม่ได้เลอะนะ
อ่า
มันจะเก็บได้เลย
ไปแล้ว <laughs> อดใจไม่ไหวนะ เมื่อกี้เห็นน้องตัวเล็กๆทำแล้วก็อยากทำบ้าง
ว่า
ดู โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูเขาทำกันว่าเป็นยังไงบ้าง
แหวนหลุด
ไงความรู้สึก
มันเหมือนต้องออกแรงเหมือนกันนะ
โอเค จ้ะพอมันได้ฐานเครื่องปั้นเสร็จแล้วนะจ๊ะ ข้างๆแค่ประคองทรงไว้นิ้วโป้งอยู่ตรงกลางค่อยๆเจาะเข้าไปจ้ะ ข้างข้างในที่ที่มีเล็บก็ไม่ต้องเจาะหรือเอาข้างที่ไม่มีเล็บกดลงไปเลยอันนี้วางข้างบนมันจะได้
อ๋อ
แห้งก่อนที่เราจะยกขึ้น หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วจ้า
เย้ ได้แล้ววิสวยนะ ชอบไหม เรียบร้อยไหนโชว์หน่อย
นี่
อ่า เมื่อกี้นะครับ เราเจอป้ายเครื่องปั้นดินเผาเนาะ แล้วก็เป็นโรงงานของป้าตุ่มนะครับ เราก็เลยเดินเข้ามาดู
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะทำหรอก เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะแบบใช้เวลาสุดท้ายนะครับ โดนแก <laughs> ชักชวนให้ทำนะครับ แล้วก็ ทำไม่นานก็น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็พี่ๆ
อืม
แล้วก็คุณป้าตุ่มเองอ่ะก็น่ารักนะครับ สอนทำมา เยอะเลย แล้วก็ ตอนนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะเรามีไปที่อื่นต่อ ไม่งั้นนะแกจะให้เราวางตั้งตากพัดลมไว้ให้มันเซ็ตตัวกว่านี้เนาะ แต่ว่าเรา จะไปร้านโรงสีนะครับ เพราะฉะนั้นก็แกเลยเอาใส่ถุงมาให้
อืม
อืม แล้วก็ให้เดินถือไปเลย เดี๋ยวก็แห้ง
ใช่ ให้มันตากลมเอาไว้
โอเค แต่แกบอกว่าถ้าร่วงนะ ก็คือเดินไปได้เลย <laughs> เพราะมันแบนแน่นอน <laughs> โอเค ไป ไปกันต่อ อันนี้นะครับเป็นทางเดินไปร้านที่ชื่อว่าโรงสีนะ เราเหลืออีกประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ จะถึงร้าน เอาสิจ๊ะ คุยเพลิน เดินเลย
แปลว่ามันไม่ไกลนะ
เดินย้อนกลับไป โอ้ย รู้สึกทุเรศตัวเองจริงๆ มัวแต่คุยเพลินนะครับ เดินเลยร้าน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านข้างในกันนะครับ แล้วก็เหมือนที่หาข้อมูลมานะ เขาบอกว่าร้านมันเป็นโรงสีเก่านะครับ เดี๋ยวก็ไปดูซิว่าจะมีข้าวของเครื่องใช้อะไรเก่าๆข้างในบ้าง
ถึงแล้ว
อ๋อ ทางเดินเข้าไปเหรอ
อืมปี่
ตอนนี้เราอยู่ในร้านโรงสีแล้ว บรรยากาศแบบสุดยอดมากนะครับ คือเขายังคงทิ้งความเป็นโรงสีไม้เก่าๆอยู่อะ เออ เท่มากเลย แล้วก็ข้างในอ่ะเขาจะเป็นร้านอาหารนะครับ อยู่ติดกับริมน้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งของกินกันนะครับ ตอนนี้หิวมากตอนนี้นะครับ ผมอะอยากลองหมูกรอบเขาที่สุดเลย เพราะว่ามันดูน่ากินมาก เออ มันดูกรอบอะว่าง่ายๆแล้วกัน ลองเลย นะ นี่ จิ้มแจ่วเลย
ส่วนเราจะลอง
อื้อหือ
ยำคอหมูทอด
อื้อหือ กรอบมาก
<laughs> กรอบปันแตกเลยปะ
อืม
ยำคอหมูทอดคอหมูเป็นแบบจุยส์เลยอืม
อืม หมูกรอบกรอบมาก แล้วก็รสชาติกำลังดีนะครับ ยำคอหมูเป็นไง
น้ำยำอร่อย
น้ำยำอร่อย
อืม
สุดท้ายนะครับ ห่อหมก ไปทุกที่สั่งทุกที่ เพราะว่าเป็นคนชอบกินห่อหมกมากๆส่วนตอนเนี้ยทุกอย่างตรงนี้อร่อยหมด หิวด้วยแล้วก็อร่อยด้วย โอเค เดี๋ยวเราสองคนนะครับ ขอตัวกินข้าวก่อน งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนล่องเรือขากลับนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเรือกำลังจะออกแล้ว
ใช
เราก็จะล่องไปตามแม่น้ำไปเรื่อยๆไปจนถึงท่ารถที่เรา
่
จอดเอาไว้นะครับ
ท่าเรือวัดสนามเหนือ
อืมเราก็จะได้ชมบรรยากาศแบบริมสองฝั่งแม่น้ำไปด้วยนะครับในตัว เราก็อยู่ที่ท่าเรือ
วัดสนามเหนือเรียบร้อย
ใช่เรานั่งจากที่ร้านลงสีมาลงที่นี่นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนอีกเนี่ยเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับโดยการที่กดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะฮะ โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวครับบ๊ายบาย